เราพามาเที่ยววัดบางจากจังหวัดนนทบุรีกันดีกว่าค่ะ การเดินทางก็แสนง่ายมากนะคะ มีทางเข้าถึง2ทาง แล้วแต่สะดวกเลยนะ วัดนี้นะคะ จุดเด่นมีช้างเอราวัณค่ะ ใครที่ต้องการสะเดาะเคราะห์นะคะ หรือหนุนดวงนะคะ ให้นำรถนะคะไปลอดใต้ท้องช้างเลย ค่าใช้จ่ายนะคะก็ไม่แพงด้วย แค่แบงค์แดง1ใบมีทอนแน่นอนค่ะ พร้อมคาถาดีๆด้วยนะคะ อุโบสถวัดบางจากนะคะ จะทำสี2สีค่ะ คือสีม่วงกับสีทองนะคะ และในอุโบสถนะคะมีทั้งหมดถึง3ชั้น มีชั้นใต้ดินนะคะ แล้วก็ชั้นแรก แล้วก็ชั้นที่2ค่ะ งงไหมเอ่ย ก็คือนับจากชั้นล่างนะคะ ในอุโบสถนี้นะคะ มีชั้นใต้ดิน เขาว่ากันว่าใครที่ดวงไม่ดีนะคะ จะมีพระหนุนดวงพระค้ำดวงอยู่ข้างล่างค่ะ ไปไหว้นะคะ ถือว่าจะเป็นสิริมงคลมากค่ะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ เอามาประพรมค่ะ ทำให้การค้าขายนะคะ เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ชั้น3ค่ะ เราก็นำดอกไม้ธูปเทียนที่เราซื้อมาจากชั้นล่างนะคะ ขึ้นมาไหว้สักการะด้านบนค่ะ และด้านบนนะคะ สังเกตล้อมรอบนะคะ มีลูกนิมิตทั้งนั้นเลยค่ะ คือใครนะคะที่สนใจมาทำบุญนะคะ ได้บุญใหญ่แน่นอน นำทองไปแปะลูกนิมิตนะคะ รอบอุโบสถได้เลยค่ะ การเข้าไปในโบสถ์ด้านในนะคะ โห งามมากจริงๆค่ะ จิตรกรรมฝาผนังคือสวยมากๆ อยากให้มาสักครั้งนะคะ เราจะรู้ว่าแบบว่า มันมีอะไรให้แบบว่าเราได้พาลูกหลานมาเที่ยวได้อีกเยอะเลยค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆก็ตื่นเต้นมากค่ะเวลาดู เพราะว่าเขาจะเจอสิ่งแปลกใหม่ตลอดเวลา แล้วก็จะทำให้เราใช้ชีวิตในรูปแบบของครอบครัวได้มากขึ้นค่ะ มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะ โดยแทบไม่ต้องใช้สื่อโซเชียลใดๆเลย และสำหรับใครที่มาทำบุญนะคะ เราจะกลัวว่าจะทำบุญผิดไม่ต้องกลัวนะคะ จะมีพี่ๆคอยแนะนำค่ะ ไม่ต้องกลัวเราจะทำบุญผิดแน่นอนค่ะ จะมีบอกนะคะ ทุกอย่างเลยว่าเราจะต้องควรทำอะไรอะไรยังไงบ้างนะคะ ที่สำคัญแล้วนะ เรามาทำบุญในครั้งนี้นะคะ ตัวเล็กชอบมาก เขาชอบปิดทองมากๆเลยค่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเกิดการจินตนาการมั้งคะ ฝ่ามือที่เขากดนะคะในแต่ละทีอ่ะเขาจะแบบเนี่ยเห็นไหมวิธีทำเราแทบไม่ต้องบอกเลยเขาจะพยายามกดอยากกดให้แผ่นทองเนี่ยค่ะติดลงไปในลูกนิมิตทุกลูก นี่คือภาพนะคะที่เราไปเที่ยวมาทั้งหมดนะคะ ให้ดูว่าเนี่ย เราอะสามารถ พาเด็กไปเที่ยววัดได้จริงๆนะ ไม่จำเป็นจะต้องไปที่สวนสนุกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในวัดก็สามารถสนุกได้ค่ะ หลังจากอยู่ด้านบนแล้วนะคะ เราลงมาด้านล่างบ้างค่ะ ทางซ้ายมือนะคะ เขาก็มีให้ทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ทำบุญสะเดาะเคราะห์หลายๆอย่างนะคะ หรือเป็นกุศโลบายของทางวัดนั่นแหละค่ะ ทำให้นำเงินเนี้ยค่ะ ไปปรับปรุงบำรุงวัดนะคะ และก็ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ และเด็กๆก็ชอบด้วย ถ้าเราเดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ มีของฝากให้สำหรับนักช็อปเยอะมากๆค่ะ และสถานที่ตรงนี้นะคะ เดินเข้าไปนะคะ สุดทางค่ะ จะเป็นแม่น้ำที่เราสามารถนั่งเรือข้ามไปเกาะเกร็ดได้ด้วยนะคะ สมแก่การรอคอยมากๆเลยค่ะในที่สุดเราก็ถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะคะและสิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือ หลวงพ่อองค์ใหญ่สีทองนะคะปางมารวิชัยนั่นก็คือสมเด็จพระพุทธมงคลชัยหรือเรียกอีกอย่างว่าหลวงพ่อโตนั่นเองค่ะและสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเดินทางไปเกาะเกร็ดก็ง่ายแสนง่ายค่ะเพราะวัดบางจากนะคะอยู่ตรงข้ามกับเกาะเกร็ดค่ะเพียงแค่ นั่งเรือข้ามฟากไปเท่านั้นเองค่ะ และอีกกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับเด็กๆนะคะก็คือการให้อาหารปลานั่นเองค่ะเป็นการสอนให้เด็กรู้จักการให้และก็การ แบ่งปันด้วยนะคะ และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะคะสำหรับใครที่มาวัดบางจากก็คือการลอดใต้ท้องพญานาค2ตระกูลนี้ค่ะเขาว่ากันว่า12คนนี้นะคะใครรอดได้ถือว่ามีเงินมีโชคมีลาภมาไม่ขาดสายจ้า เดี๋ยวเรามาดูภาพฮาๆระหว่างช่วงลอดใต้ท้องพญานาคกันดีกว่าค่ะ
จุดธูปบอกกล่าวพ่อปู่เสร็จแล้วเริ่มลอดตั้งแต่องค์แรกนะตั้งแต่องค์สีเขียวเอาองค์สีม่วงไปถึงหางและมาลอดองค์ที่สองต่อ
อืม ไม่มีทางนี้
ตั้งแต่องค์สีเขียวมาถึงหางครับหลังจากนั้นเดินทางกลับเวียนทางเรามาซ้ายเวียนขวาได้เลยครับเรามาทางด้านซ้ายเวียนทางด้านขวาก็เป็นสิริมงคลแต่ตัวท่านเองจะได้ครบรอบ
และนี่ก็คือในส่วนของอีกวันนะคะ มีงานตอนกลางคืนค่ะ ก็เลยมาทำบุญกันอีกรอบนั่นเองค่ะ เรามาดูความสวยงามระหว่างตอนกลางวันกับตอนกลางคืนดีกว่า ตอนกลางคืนพระท่านทรงแบบงามมาก สีทองอร่ามสวยงามมากๆจริงๆ และที่สำคัญนะคะ ก็ยังพาเด็กมาเที่ยวได้เหมือนเดิมค่ะ มีที่เที่ยว ที่กิน ที่ช็อป ที่ถ่ายรูปในที่เดียวกันค่ะ มาวัดบางจากกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
อ๋อ